วันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงจ้า หิวข้าว คิดหยังบ่ออกก็ก๋วยเตี๋ยว ให้ทายว่าถุงนี้ ราคาจักบาท เพี้ย กินร้านเนี้ยมาตั้งแต่น้อยน้อยจนตอนนี้ 26 27 ปีแล้วเพิ่นก็ยังขายอยู่ แต่ว่าแต่กี้อะ แต่ก่อนเพิ่นจะขี่เข้ามาขายในบ้าน แต่ว่าซุมื้อนี้น่ะไผอยากกินต้อง ไปซื้ออยู่รถเพิ่นเอง เพราะว่าบ่มาแล้ว เกิดอาการขายดีแล้วหยิ่งไง ไผอยากกินก็ต้องไปซื้อเอง แซ่บ นี่ ขาดบ่ได้ผัก นี่ที่เด็ดจ้ะ กะปิ หิวข้าว ที่แรกตั้งใจว่า จะไปสั่งหมี่เหลือง อยากกินหมี่เหลือง แต่พอยามสั่ง สั่งหมี่ขาวเฉย แปลก แพ้เสียงในหัว ตอนน้อยน้อยเคยกินรสชาติแบบไหน ตอนนี้ก็ยังเป็นรสชาติแบบนั้น เป็นได้จั่งใดวะ งง เด็ด ถ้ามีพริกจี้นำจะเด็ดกว่านี้ เพิ่มความเค็มให้ร่างกายคุณ ตอนเที่ยงคิดว่าอยากกินหยังแต่คิดบ่ออกอะ จบที่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ กินร้านไหนก็บ่แซ่บส่ำร้านนี้